ว่ากันว่านี่คือโอเอซิสใจกลางสุขุมวิทบางนา ที่ยกป่าสนจากสวีเดนมาไว้ที่วิลล่าหรู 3 ชั้น ตกแต่งให้พร้อมอยู่หลังนี้ สิ่งที่อยากปรบมือให้กับคนออกแบบที่นี่ ก็คือเขาสามารถ blend ธรรมชาติให้เข้ากับวิลล่าหรูสไตล์ modern luxury มันเหมือน 2 สิ่งที่ดูcontrast กันนะ แต่พอจับมาอยู่ด้วยกันแล้วมัน feel ดีแบบดีจริง ๆ แล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาซ่อน element ต่างๆ ไว้บน facade เพื่อให้วิลล่าหลังนี้รับกับธรรมชาติได้เพิ่มขึ้น ภายในเขา decorate ทุกอย่างมาให้พร้อมอยู่แบบนี้แล้ว ผมชอบที่เขาแต่งออกมาได้ดูหรู แต่ก็ซ่อนความ fashionable อย่างโทนสีแดงเอาไว้ มันทำให้บรรยากาศดูมีอะไร แล้วยิ่งพอบวกกับฟังก์ชัน Double Volume ที่สูงถึง 7.3 เมตร ก็ยิ่งทำให้วิลล่าหลังเนี้ยสวยเหลือเกิน มีบานประตูที่สามารถ connect ออกไปพื้นที่สวนด้านข้าง ที่สวนเขาก็ตกแต่งมาไว้ให้สวยแบบนี้แล้ว ซึ่งมันใหญ่จนสามารถสร้างสระว่ายน้ำส่วนตัวข้างบ้านอย่างได้เลย มีห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ ที่วันนี้เขาแต่งเป็นห้องออกกำลังกายให้คุณไว้ก่อน แล้วก็มีห้องครัวแยกส่วนขนาดใหญ่บริเวณนี้ครับ ความพิเศษของวิลล่าหลังเนี้ยคือเขาติดตั้งลิฟต์ส่วนตัวมาให้คุณขึ้นลงอย่างสะดวกสบายมากขึ้น ชั้น 2 มีด้วยกัน2ไฮไลท์คือ 2 ห้องนอนขนาดใหญ่พร้อมห้องน้ำในตัว ที่สามารถปรับสักห้องให้เป็นห้องทำงานหรือ production งานก็ได้ แล้วก็ยังมี1 Family Area ที่เขายกห้องเกมให้คุณไปแบบนี้เลย แล้วบนชั้น 3 เนี่ยมีอีก 2 ห้องนอนที่มี Master Bedroom ขนาดใหญ่ แบ่งโซนต่างๆไว้ในห้องให้อย่างดี ห้องน้ำเป็น His and Her ที่มาพร้อมกับ bathtub ครับ หรือใครจะทำห้องนอนชั้นเนี้ยให้เป็นห้องนอนทั้งฟลอร์ไปเลยก็ได้นะ ก็จะได้ห้องนอนสไตล์เพนท์เฮาส์ที่ผมว่า work มากแถมวิลล่าหลังเนี้ยยังมาพร้อมกับนวัตกรรมที่จะช่วยยกระดับการอยู่อาศัยของเราให้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น แต่บรรยากาศของส่วนกลางที่นี่ต้องยกให้จริงๆนะ มันมีความเป็นโอเอซิสมากๆ ลองนึกบรรยากาศรอบๆ ที่มีความเป็นเมืองแล้วก็ตึกสูงอยู่เต็มไปหมด แต่พื้นที่ตรงเนี้ยเหมือนมีป่าสนจากสวีเดนมาตั้งอยู่ตรงกลาง ทั้งการออกแบบรูปทรงสระว่ายน้ำให้เหมือนลำธาร ฟอร์มต้นไม้ที่เหมือนกับป่าสนทำให้การเล่นจิมของที่เนี่ยเพลินมากไปเลย แล้วทำเลเนี่ยแค่ 250 เมตร ก็สามารถขึ้นลงทางด่วนด่านบางนาได้ทันที แถมยังใกล้ BTS 2 สถานีในระยะทางเพียง 1.2 กิโลเมตร และทั้งหมดนี้คือวิลล่าหรูใจกลางสุขุมวิทบางนา ที่ให้พร้อมเข้าอยู่ได้ทันที แบบที่ไม่ต้องเสียเวลาตกแต่งอะไรเพิ่มอีกแล้ว The Gentry สุขุมวิทบางนา